พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุม สู่คุณภาพของโรงเรียนวัดนางประหลาดด้วย STALSEP Model ความสำคัญและความเป็นมาของนวัตกรรมครั้งนี้ เพื่อสนองจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาตามพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2542 และฉบับปรับปรุง พศ 2545 พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ และสนองนโยบายลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้จากการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา สอดคล้องจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ด้วย STALSEP Model ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามกิจกรรมสนองความต้องการและความสนใจ ส่งผลให้การบริหารจัดการด้านคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมสู่คุณภาพด้วย STALSEP Model ของโรงเรียนวัดนางประหลาด ศึกษาประสิทธิภาพในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และพัฒนาผู้บริหารครูนักเรียนให้มีกระบวนการคิดตามนโยบายของโรงเรียนหน่วยงานต้นสังกัดให้มีคุณลักษณะพึงประสงค์ หลักการและแนวคิด STALSEP Model ประกอบด้วย SWOT Analysis Policy S เป็นการร่วมวิเคราะห์นโยบายในระดับต่างๆ Target T เป็นการกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ Assignment A มีการมอบหมายงานออกแบบกิจกรรมต่างๆ Learning L เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติที่เน้นการปฏิบัติจริง Supervision S มีการนิเทศติดตามเสริมแรง Evaluation มีการประเมินผลด้านปัจจัยกระบวนการและผลผลิต และผลกระทบ Public Relation P ร่วมสรุปและประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานยกย่องชื่นชมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ กระบวนการผลิตงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน มีดังนี้ ขั้นที่ 1 ศึกษาสภาพแวดล้อมปัจจัยและความต้องการพัฒนา SWOT Analysis ขั้นที่ 2 การสร้างรูปแบบการบริหารจัดการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมสู่คุณภาพ ของโรงเรียนวัดนางประหลาดด้วย STALSEP Model ผ่านกลยุทธ์ต่างๆ ได้แก่กลยุทธ์องค์กร กลยุทธ์แผนงาน และกลยุทธ์การพัฒนาทักษะการคิด ด้วยการทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ขั้นที่ 3 การใช้รูปแบบการบริหารจัดการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมสู่คุณภาพด้วย STALSEP Model ทดลองใช้รูปแบบในปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 2 ขั้นที่ 4 การถอดบทเรียนรูปแบบการบริหารจัดการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมสู่คุณภาพด้วย STALSEP Model การขยายผลรูปแบบ โดยโรงเรียนมีการนำเสนอรูปแบบต่างๆ เช่น รายงานผลการพัฒนาเว็บไซต์โรงเรียน และก็เป็นแหล่งศึกษางาน การดำเนินงานผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับจากรูปแบบการบริหารงานดังกล่าว ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ผ่านการลงมือปฏิบัติกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมทำให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม และมีความอดทนต่อการร่วมกิจกรรม ที่เกิดขึ้นกับครูทำให้ครูมีระเบียบวินัยทำงานเต็มเวลาตรงเวลาอุทิศตนในการปฏิบัติงาน เป็นแบบอย่างที่ดี ให้การช่วยเหลือกิจกรรมชุมชน และเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนเป็นที่ปรึกษาแก่ผู้เรียนได้ ที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารมีความตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาการคิดและคุณธรรม มีภาวะผู้นำ และปฏิบัติหน้าที่เต็มศักยภาพ ตลอดจนติดตามดูแล ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง ให้กำลังใจแก่บุคลากรนักเรียนในการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายที่ไว้ ที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการในการพัฒนาผู้เรียนชุมนุมที่มีผลการดำเนินงานด้านการคิดและคุณธรรม มีทิศทางที่ชัดเจน จนเกิดเป็นแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตอบสนองต่อการเรียนรู้และส่งเสริมทักษะนักเรียนตามความสนใจความถนัด ส่งผลต่อความพึงพอใจต่อผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่เกิดกับชุมชน ชุมชนและสังคมเล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาการคิดและคุณธรรมเพื่อนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคมและได้รับการสนับสนุนจากชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยความสำเร็จ 1. มีวัฒนธรรมขององค์กรที่มุ่งสู่ความเป็นเลิศ 2. การสื่อสารสร้างความเข้าใจอันดีทุกฝ่าย 3. การมีทัศนคติมุมมองเชิงบวกต่อคุณธรรมเป้าหมายร่วมกัน เรียนที่ได้รับในครั้งนี้ พบว่าดำเนินงานพัฒนาโรงเรียนด้วยกระบวนการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมพัฒนาตามรูปแบบการบริหารจัดการ STALSEP Model โดยใช้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดธรรมในโรงเรียน โดยความร่วมมือจากทุกคน จากนี้นักเรียนยังได้เรียนรู้กิจกรรมผู้เรียน โดยมีความรู้ทักษะเจตคติที่ดีตามความถนัดความสนใจส่งผลต่อพฤติกรรมดีอย่างยั่งยืนให้แก่นักเรียน การเผยแพร่รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนได้มีการเผยแพร่รูปแบบการบริหารด้วยวิธีการหลากหลาย ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน การประชุมครูบุคลากร กรรมการ เครือข่ายผู้ปกครองชุมชน การเผยแพร่ผ่านกลุ่มโรงเรียน ผ่านหนังสือราชการ และโรงเรียนที่สนใจ เป็นต้น ขอบคุณค่ะ